เอาคะมาแน่เฮาคาเต็มามฮ็หกินปลาสมซาในค่ะเนาะเต็มมีสั่งหลายๆไหนเต็มมีอยู่พักกี้พักหมี่โฮหล้งหมักผิดไปเอาอปลาสมก็น่าจก็เข้าคากินแล้วค่ะมาตรจยจำกันค่ะนะค่ะเอาปลาสมเฮาติมาหลีดปลาสมกันเลยค่ะเนาะ ปลาส้อยแม่พักหมีเลยเอาใส่ล่งนี่ค่ะพักกี้ค่ะหมักผิดค่ะใส่เกลืออีกนึงค่ะผงวานีกหนึงค่ะน,น้ำมันค่ะ ว่าอย่าเข้าขามาคนไหนค่ะเนะเาะเข้า้ามาเต่าให้มันเข้ากันค่ะค่ะก็นายก็เข้าคารเลยกินปลาสมสายเอาไหนคะ่ะไพไวก้ก็ก็เลยใครกินก็มากินจ้ากันเลยคะ่ะไวยก็เขาไพใครกินปลาสมไหนก็เฮ็้จ้ำหนังกิบเข้าในไรอยู่คะ่ะ